ใช่ครับ พระอาสาอยู่บริการคอยดูแลความปลอดภัยเป็นกลุ่มอ๋อน่าเอ็นดูครับ
ใส่ชุดเหมือนจะใส่ชุดนักกีฬานะเจ้าวันนี้น้องๆเป็นนักกีฬานะเจ้ามีร่างกายที่แข็งแรงนะเจ้าสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว
อ๋อ ครับผม แข็งแรงครับแข็งแรงแน่นอนครับ แข็งแรงแน่นอนนำโดยนำทีมพาเลทโดยท่านปลัดสุริสิงห์สารพฤกษ์นะครับปลัดเทศบาลไม่คือครับ
เจ้า ท่านปลัดนำน้องๆเข้ามาในอาคารโดมนี้นะเจ้า
ครับ ครับ
ท่านเข้าสู่อ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่นะเจ้า
ครับครับพอเข้ามาในโดมแล้วเนี่ยท่านปลัด
จะซนเหมือนเดิมหรือว่าซนยิ่งกว่าเดิมนะเจ้า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ โซนยิ่งกว่าเดิม <laughs> เพราะว่า อยู่ตังในนะครับเมินโรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจนะครับ
เดินเข้ามาเลยครับ
มาเลยลูกมาเลยมานี่เลย
เด็กๆแต่งกายในชุดนักกีฬานะ
เชิญนั่งเลยลูกเชิญนั่งเลยครับ
นำทีมโดยคุณครูแต่งเข้ามานั่งข้างในเลยครับผมมีขนมมีของเล่นอยู่ข้างในด้วยครับ
สนามนะครับ เชิญเลยลูก คุณครูผู้ปกครองผู้ดูแลนะครับรวมทั้งเด็กเล็กทุกคนนะครับ
ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะเจ้าทุกคนไม่มีเชื้อใดๆในร่างกายแล้วตอนนี้นะเจ้าเป็น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ใช้ชีวิตกลับไปใช้ชีวิตนะเจ้าจะมีเก้าอี้จัดเตรียมไว้ด้านหลังครอบครัวละ1คนเท่านั้นนะเจ้า
ขอบคุณหนึ่งนะครับขอจะท่องเยอะนะครับท่องเยอะนะฮะเราจะมีรถจัดส่งมาให้ถึงบ้านเลยนะครับ
หนึ่งครอบครัวนะเจ้าบางทีมาเข้มแข็งนะเจ้าน้องๆกลับมาสดใสร่าเริงนะเจ้าเป็นนักกีฬาที่เข้มแข็ง
ครับผม นะครับทั้งครูนะครับทั้งคุณครูผู้ปกครองและเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราขอเพื่อเวลานิด
ยังสมใจแล้วนะเจ้า
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช้ชีวิตหลังจากนี้นะครับให้เต็มที่
คนนะเจ้าที่อยากจะเก็บภาพนะเจ้าขอ
ครับ
อยู่แน่นนะเจ้าเจ้า
แน่นเกินไปนะครับ
ยังคงรักษาระยะห่างกันอยู่นะเจ้า
ขอความอนุเคราะห์นะครับ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะเดินทางมาถึงในอาคารโดมนี้แล้วนะเจ้า
ครับ ครับผมครับผม
และเดี๋ยวเปิ้นกำชับมานะ
เมื่อเดียวเขาจะจัดให้เด็กๆพร้อมผู้ปกครองนั่ง
ของนะเจ้ามาได้เจอลูก10 กว่าวันเข้ามากอดด้วยน้ำตานะเจ้าพิธีกรเห็นก็ให้ไปตอนตาม โรงพยาบาลนะเจ้า
ครับขอบคุณนะครับสำหรับทีมแพทย์
เจ้าตอนนี้
นะครับที่อยู่ครับ
อยู่ห่างๆลอดหัวกันอยู่ห่างๆนะเจ้าโบกไม้โบกมือนะเจ้าขอบคุณนักๆที่
ด้วยความภาคภูมิใจขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
เนอ ขอขวัญเจ้าจงอยู่คำเจ้าพุทธไปเจ็บปวดที่ไหน ก็ขอฮือไม้กินหวานอยู่ยืนยาน100 ปีความเข้าวันหน้าผ่องสีใสสะอาดพลังแก่หามัดยังกาก็ฮือมาน มัดจ้างไปสารก็ฮืออาดนางเมื่อมาดเวรุนปากไฟเส้นนี้นานนอ มีแต่ผ่านว่องไวตอนนี้ก็ขอให้มีโจกใจ
บอกว่าจะเป็นเชื้อโรคต่างๆนะเจ้าจากแบบนี้เพื่ออยู่ในอาคารศูนย์เด็กเล็กอาคารอนุบาลนะเจ้าเพื่อป้องกันเชื้อโรคและต้อนรับการเปิดเทอมคุณครูแต่งนะเจ้าคุณครูแต่งคุณครูบัวคาจูยกปิงของเราเป็นคุณครูที่อดทนและเข้มแข็งที่สุดในงานนี้เลยนะเจ้า
ถูกต้องครับ ผู้แต่ง โจยกเป็นนะครับ ครับผมเชื้อเด็กๆเหล่ เนาะ
เจ้า อันนี้เฉพาะเด็กๆเจ้า
เด็กๆ ก่อน
เดี๋ยวจะมีตางผู้ใหญ่ใจดีนะเจ้า นำทีมโดยทาง
จะเอานายอำเภอ
ขวบครับผม
3 ขวบเหรอครับ แล้วก็ยังไงฮะ มารู้สึกยังไงมั่งช่วงที่ 14 วันลูกไม่ได้อยู่กับลูก
ก็รู้สึกว่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าคิดถึงลูกเลยครับ เพราะว่าลูกก็ยังกำลังน้อยอยู่เนาะครับเนาะ ครับ
ที่ผ่านมานี่ได้ติดต่อพูดคุยกับลูกผ่านช่องทางไหนมั่งหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลยติดต่อเลยครับผม ดูแต่ในอะไรนะ ที่เขาส่งไปอะครับ เป็นภาพเฉยๆ ครับผม ครับ ไลน์กลุ่มอะครับผม
วันนี้รู้สึกยังไงมั่งครับ ได้กลับมารับลูก
รู้สึกดีใจครับวันนี้ รอมาถึงวันนี้ก็เกือบ 12-13 วันแล้วครับผม ครับ
เดี๋ยวเจอลูกตั้งใจจะยังไงฮะ จะพาลูกไปไหนหรือเปล่า หรือว่ายังไง
ก็จะไปอยู่ที่บ้านนะครับ บ่ไปไหนแล้วครับผม เพราะว่าช่วงนี้โรคมันระบาดเนาะครับ ครับ
แอบเอายำหมูยอไปหื้อครูแต่งนะเจ้า ครูแต่งจากปากจากคอนะเจ้า
ครับผม
สวัสดีครับ ป้อหลวงหรือยัง สวัสดีครับ
ครับ ป้อหลวงหรือยัง ขอบคุณครับ
ให้ลูก เออ หายละลูก หายละ หายละ